ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ กับเดชคนเช่าพระนะครับ วันนี้ก็เอาพิมพ์คะแนนนะครับมาให้ พี่ๆเพื่อนๆชมนะครับถ้าใคร ถ้าใครมีหรือว่าใครที่สะสมอยู่นะครับ ดูไปด้วยกันก็ได้นะครับเผื่ออยาก อยากแบ่งปันนะครับ อยากแบ่งปันนะครับ เนื่องจากว่าคะแนนตอนนี้ก็ พระเข้ามาไม่ทันนะครับ พระวนเข้ามาไม่ทันนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ คลิปนี้ผมจะให้แค่ให้ให้ให้ดูเนื้อพระนะครับ ให้ดูเนื้อพระไล่ตั้งแต่องค์แรกนะครับ ไล่ตั้งแต่องค์แรกนะครับ ให้ดู ฟอร์มพิมพ์ก่อนนะครับ ผมให้ดูฟอร์มพระก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้แกะนะครับ อาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับ ผมให้ดูฟอร์มพระก่อนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ไล่แต่องค์แรก องค์แรกก็คือองค์ที่ อ่าเรียงเรียงตามลำดับความชอบ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่าเรียงตามลำดับความชอบคือ อ่าดูจากองค์ที่ดูแบบ พิมพ์ออกใหญ่หน่อยนะครับ ดูตามพิมพ์นะครับ โอเคนะชัดเจนนะครับเนาะ ที่ชัดเจนนะครับ เนื้อหาต้องบอกว่าเหมือน พิมพ์ใหญ่ทั่วไปนะครับ เนื้อหาต้องบอกว่าเหมือนพิมพ์ใหญ่ทั่วไป เพียงแค่เป็นแกะพิมพ์มาเป็นองค์เล็กนะครับ เพียงการแกะพิมพ์มาเนี่ยเป็นองค์เล็กนะครับ เห็นไหมชายจีวรก็ชัดเจนชัดเจนเหมือนกันกับองค์ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ชายจีวร ชัดเจนชัดเจนนะครับ องค์นี้ลานนะครับลานนะครับ อ่ะองค์แรกนะครับ อันนี้คือองค์แรกนะครับ อ่ะ มาองค์ที่สองนะครับ อันนี้เรียงตามขนาดขององค์นะครับ ไม่ได้เรียงตามอ่า <laughs> ความสวยนะครับ ไม่ได้เรียงตามความสวย อันนี้ผม อ่าส่องให้ดูนะครับ คะแนนองค์นี้เป็นพิมพ์คะแนนแต่ว่า ลงรักนะครับ เป็นพิมพ์คะแนนที่ เจ้าของนำไปลงรักนะครับ เห็นรักยังอยู่นะครับ ด้านบนนะครับอ่าคือรอยแบบจุ่มรักมานะครับ โอ้ยโอ้แสงแสง อันนี้แกะพระเมื่อคืนนะครับนี่ผมแกะพระเมื่อคืนนะครับ โอ้น่าชัดเจนอยู่นะ หรือว่าแสงเยอะไปเอาลองลองดูนะครับผมพยายามที่จะให้เห็นชัดๆนะครับ อ่าผมพยายามที่จะให้เห็นชัดๆ โอเคนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ อ่าโอเคนี่เห็นเนื้อชัดเจนเห็นเนื้อชัดเจนนะครับ เมื่อกี้ส่อง ไม่ตรงเป้านะครับไม่ตรงเป้า อ่ะไปองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามก็จะเป็นสายบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์เดิมที่เคยเคยเข้ามาเรื่อยๆนะครับพิมพ์นี้เคยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ในองค์ที่สามนะครับ อ่ะขยับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ ผมขยับหาแสง ถ้าแสงเยอะไปก็จะไม่เห็นเนื้อพระ อันนี้เห็นเห็นเนื้อชัดเจนนะครับนี่เห็นเนื้อชัดเจนนะครับ อ่าพิมพ์นี้ผมก็ รับเข้าแบ่งออกอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้คือวันนี้ให้ดูคะแนนนะครับพิมพ์คะแนนที่ รับเข้ามานะครับ แล้วก็เตรียมที่จะแบ่งปันออกไปนะครับรายละเอียดก็ส่องให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสายบางขุนพรหมเหมือนกันนะครับ องค์ที่สี่นะครับ อ่าโอเคชัดเจนนะครับ อ่าโอเค ให้จะให้เนื้อเห็นเนื้อชัดๆให้เห็นเนื้อชัดๆนะครับ องค์ที่ห้านะครับ ลืมให้ดูฟอร์มพระเลยนะครับ ลืมให้ดูฟอร์มพระเลยนะครับ เห็นไหมเนาะองค์นี้ เอาเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ องค์นี้ขนาดจะองค์เล็กกว่าองค์อื่นๆนะครับ ขนาดจะองค์เล็กกว่าองค์อื่นๆแต่เนื้อหาไม่ต้องพูดถึงครับ นี่ส่องไม่ชัดนะ <laughs> อันนี้ขนาดส่องไม่ชัดนะครับในเนื้อหานี่โอ้โห ถ้าเป็นองค์ใหญ่ๆนี่ รับรองจัดจ้านน่าดูนะครับ เอ้ยส่องโบชัดอ่านี่นี่ส่องชัดแล้วนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ อืม ชัดเจนนะครับนี่ด้านหลังนะครับ โอเค อ่าแล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ลงรักเหมือนกันนะครับ คะแนนตรงนี้ลงรักเหมือนกันนะครับ อันนี้จะออกเนื้อแกร่ง อ่า นี่นะครับ เนื้อแก่งเนื้อเหมือนงานะครับเหมือนเหมือนงาช้างลงรักปิดทองนะครับลงรักปิดทอง อ่าหกองค์นะครับให้ให้ชมหกองค์วันนี้โอเคครับ